สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 20 มีนาคม ปี 68 นะครับ นี่ก็ช่วงเช้าๆครับเนาะ ของวันพฤหัสบดีนะครับเนาะ คลิปนี้จะมาแนวทางของรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 เมษายน ปี 68 นะครับ คลิปนี้ก็เป็นของพี่ชายใจดีนะครับ รัฐบาลไทยนะครับเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับของรัฐบาลไทย เมื่อวานคลิปแรกลงไปแล้วนะครับของเซียนทวี ใครเป็น FC เซียนทวีก็เข้าไปดูรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ เมื่อวานลงไปแล้วนะครับเนาะ ช่วงเย็นๆ ประมาณ 3 โมง 4 โมงครับเนาะ ประมาณนี้ ใครยังหาไม่เจอก็กดที่รูปคนนะครับเนาะ รูปคนข้างล่างซ้ายมือ ก็เข้าไปค้นดูได้เลย คลิป อยากดูคลิปไหนครับเนาะ มีหมดนะครับ อยากดูคลิปไหน รัฐบาลไทยเซียนทวีลงไปแล้วนะครับเนาะ เมื่อวาน วันนี้ก็เป็นของพี่ชายใจดี ขอขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน ปี 68 เที่ยวนี้วันอังคารนะครับเนาะ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์กับพี่สาวนะครับเนาะ มาให้อาหารปลานะครับเนาะ ที่สวนบางกระเจ้าครับเหมือนเดิม สวนบางกระเจ้าแถวพระประแดงครับเนาะ ใครอยู่แถวๆนี้แนะนำเลยครับเนาะ บรรยากาศดีมาก ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็แวะให้อาหารปลาก่อนกลับบ้านเหมือนเช่นเคย สายรักธรรมชาติไปเลยครับเนาะ ปั่นจักรยานได้เลย บรรยากาศดี ต้นไม้ร่มรื่นครับเนาะ แต่ตอนนี้อาจจะไม่เท่าไหร่ หน้าแล้งใบไม้อาจจะหล่นนะครับเนาะ ช่วงนี้อาจจะหล่น อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ก็ยังดีเนาะ ยังดีอยู่เหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าหมดสักทีเดียว พิมพ์ Google เลยครับเนาะ ใครไม่เคยมาก็พิมพ์ Google เลย สวนบางกระเจ้าครับเนาะ ชื่อเป็นทางการเขาก็สวนนครเขื่อนขันธ์นะครับเนาะ ของเขา ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับ ในแนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับเนาะ ก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางครับเนาะ ทุกเซียนทุกอาจารย์ให้แนวทางมา เป็นเพียงการคาดคะเนกันทุกคนนะครับเนาะ ก่อนอื่นดูผลเมื่องวดที่ผ่านมาครับเนาะ งวดที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา พี่ชายใจดีนะครับ บนครับเนาะ พี่ชายใจดีแยกบนล่างให้ชัดเจนนะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างครับเนาะ บนเด่น 5 รอง 6 นะครับ จับคู่ก็ 53 61 50 แล้วก็ 63 นะครับ ก็เข้า 63 เต็มๆนะครับเนาะ ตรงๆ ไม่ต้องกลับเลย 63 เต็มๆครับเนาะ เลขเด่นเข้าทั้งสองตัวครับเนาะ ทั้ง 5 ทั้ง 6 เลย 5 ไปที่หลักร้อยนะครับ 6 ก็เป็นหลักสิบ พี่ชายใจดีเน้นให้ 53 นะครับเนาะ เน้น แกบอกว่าเสียดาย ถ้าออก 53 เต็มๆเลย แกบอกเหนียว 63 เป็นชุดรองครับเนาะ แกบอก <coughs> แกได้ <coughs> 1,000 เดียว แกบอกเนาะ 1,000 เดียวก็ไม่ใช่น้อยครับเนาะ 1,000 เดียวก็เกือบแสนนะครับเนาะ 1,000 เดียว ก็มาที่ชุดล่างนะครับ ล่างเด่น 3 รอง 7 นะครับ เด่น 3 รอง 7 3 ก็เข้าหลักสิบล่างเลยนะครับเนาะ แต่เสียดายครับเนาะ แกจับคู่ไม่เข้านะ เพราะแกจับคู่แค่สามคู่ เด่น 3 รอง 7 แกจับคู่ 73 71 แล้วก็ 03 นะครับ 73 71 03 เสียดายครับเนาะ ไม่มี 32 ครับเนาะ เลขวิ่งแกแม่นมากเนาะ พี่ชายใจดี ทั้งบนและล่างครับเนาะ เลขวิ่งแม่นมาก มาทั้งสองตัวเลย บนล่างก็มาตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น FC ของพี่ชายใจดีก็รอได้เลยนะครับเนาะ รอได้เลย พี่ชายใจดีงวดที่แล้วแกไม่ได้ให้เลขดับครับเนาะ เลขไม่น่าลงทุนครับเนาะ เลขดับงวดที่แล้วแกไม่ได้ให้ แกว่าหลุดมาสองงวดแล้ว แกก็เลยพักก่อน แต่ก็ส่งมาให้ครับเนาะ แกส่งมาให้ดู งวดที่แล้วก็เอาอยู่นะครับเนาะ งวดที่แล้วเอาอยู่ งวดนี้แกก็เลยส่งมาให้ดูต่อนะครับเนาะ เผื่อมี FC คนไหนสนใจอยากจะไปตัดนะครับเนาะ เอาไปตัด ทีนี้แยกบนล่างชัดเจนครับเนาะ ดับบนดับล่างชัดเจนเลย งวดที่แล้วแก งวดที่ผ่านมาทุกๆครั้งที่ให้มาแกจะไปเด่นดับบน แล้วก็ชุดหนึ่งก็ดับบนล่างนะครับเนาะ แกบอกเดี๋ยวจะสับสนนะครับเนาะ เลยเอาไม่อยู่ แกก็เลยปรับปรุงสูตรใหม่ ทีนี้ลงให้นะครับเนาะ ลงให้สำหรับพี่ชายใจดีนะครับเนาะ ก็ใครสะดวกจดๆไว้นะครับ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม พี่ชายใจดี บนนะครับ เด่น 9 รอง 4 จับคู่ 97 24 95 แล้วก็ 64 นะครับ สี่คู่ สี่คู่นี้ให้เน้นไปที่ 97 27 เอ้ย 24 ครับเนาะ พูดผิด 97 24 เป็นชุดเน้นนะครับ แล้วก็ 95 กับ 64 เป็นชุดรอง สี่คู่นะครับ บนอย่างเดียว บนอย่างเดียวเลย ไม่เกี่ยวกับล่างนะครับเนาะ ชุด 3 ตัวก็มี 3 ชุดนะครับ ก็มี 297 497 แล้วก็ 724 นะครับ สามชุด ชุดบนนะครับเนาะ ชุดบน แล้วก็มาที่ชุดล่างนะครับ ชุดล่าง เด่น 8 รอง 7 นะครับ เด่น 8 รอง 7 จับคู่ให้ 18 17 38 37 นะครับ 18 17 38 37 4 คู่นะครับเนาะ บนล่างอย่างละ 4 คู่ แล้วก็เน้นไปที่ 18 แล้วก็ 38 นะครับ ล่าง 4 คู่นี้ เน้น 18 แล้วก็ 38 สองคู่นะครับเนาะ จริงๆเลข 4 คู่ ส่วนตัวบ่าวสารคามบอกไม่เยอะนะครับเนาะ ส่วนตัวบ่าวสารคามไม่เยอะเลย 4 คู่ แกเน้นให้ 2 คู่ก็ดีไปครับเนาะ สำหรับคนชอบงบประหยัดงบนะครับเนาะ ประหยัดงบ ก็ครบถ้วนครับเนาะ แนวทางของเลขเกิดของพี่ชายใจดีนะครับเนาะ พี่ชายใจดี แล้วทีนี้เลขดับ แกบอกงวดที่แล้วเอาอยู่ น่าจะกลับมาแล้ว แกปรับปรุงสูตรด้วยนะครับ แกลงมาให้เหมือนเดิมครับเนาะ ให้เหมือนเดิม แต่ชุดนี้แยกบนล่างชัดเจนครับเนาะ เที่ยวก่อนๆนู้นที่ผ่านมาก็ดับบนชุดหนึ่ง แล้วอีกชุดหนึ่งก็ดับบนล่างนะครับ ชุดนี้แกแยกให้ชัดเจนเลย บนเป็นบนล่างเป็นล่างครับเนาะ เลขดับ เผื่อมี FC เอาไว้สนใจจะเอาไปตัดดับตัดอะไรนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ ชุดบนอย่างเดียว 10 คู่นะครับ 10 คู่ไปกลับก็ 20 โดยประมาณครับเนาะ บนอย่างเดียว ดับบน 10 คู่ แล้วก็ล่างนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิม 8 คู่นะครับ ไปกลับก็ 16 คู่โดยประมาณครับเนาะ บน 10 บน 10 ไปกลับ 20 นะครับ ย้ำว่าไปกลับนะครับ แล้วก็ล่าง 8 ไปกลับก็ 16 นะครับเนาะ ก็จะไม่อ่านให้ครับ ว่าจะลงให้เลย เพราะมันเยอะนะครับเนาะ ภาพรวมเราเยอะ ใครสำหรับคอประหยัดงบ เอาไปตัดได้เลยนะครับเนาะ ไปตัดได้เลย แต่แกก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับ พี่ชายใจดีว่า ใครคัดได้ดีๆเด็ดๆ ก็จะทุ่ม จัดหนักจัดเต็มพอใจมากแล้ว ถ้าตรงกับเลขของแกก็ให้เบาๆนะครับเนาะ แต่อย่าทิ้งนะครับเนาะ แกย้ำประจำว่าอย่าทิ้ง เพราะว่าสูตรของแกดับ คนอื่นอาจจะไม่ดับนะครับเนาะ คนอื่นอาจจะเด่นก็ได้ แต่สูตรใครสูตรมันครับเนาะ ถ้าตรงกับเลขดับของแก แกว่าอย่าทิ้งนะครับ ซื้อเลยแต่อย่าเยอะ แกบอกอย่าเยอะ อย่าหนัก อย่าจัดหนัก แกย้ำประจำนะครับ เดี๋ยวถ้ามันออกมางวดไหนเอาไม่อยู่ จะได้ไม่เสียโอกาสนะครับเนาะ จะได้ไม่เสียโอกาส เพียงแต่อย่าทุ่มก็พอ อย่างน้อยได้ทุนคืนกำไรนิดๆหน่อยๆ พอได้ค่าหมูกระทะประมาณนี้ครับเนาะ ประมาณนี้ แต่ส่วนแกไม่เอาเลยเนาะ แกไม่ยุ่งเลยครับเนาะ ถ้าเป็นส่วนแก ถ้าแกว่าคู่ไหนดับแกไม่เอาเลย ถ้าผิดพลาดงวดหน้าก็ว่ากันใหม่สำหรับแกนะครับเนาะ แกก็มั่นใจในสูตรของแกนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับทางพี่ชายใจดี ก็ครบถ้วนนะครับ ทั้งชุดดับและชุดเกิดนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ครับเนาะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ